สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรถบ้านวิทยายานยนต์รถบ้านเจ้าของขายเองการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิปนี้นะครับ เอาใจสายซิ่งสายโจสายด้านล่างสายท่อสุดสายท่อซิ่งนะครับ กับ สองพันสิบสี่ ToyotaVigo Champ SmartCab สองจุดห้า ตัว E Prerunner ยกสูงนะครับ และที่สำคัญครับ รถคันนี้มีเสน่ห์สุดๆเลยนะครับ เลขไมล์ใช้งานเพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง และที่สำคัญครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อม แม็กขอบทองซิ่งสวยๆเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ตอนท้ายของเจ้า สองพันสิบสี่ ToyotaVigo Champ นะครับ Smart Cab สองจุดห้า ตัว E Prerunner นะครับ ว่าพี่เขาสวยไงบ้างนะครับแอดมิน อย่างที่เราเห็นนะตอนนี้นะครับ ฝาทงฝาท้ายนะครับ สะโพกซ้ายตรงนี้สวยนะครับ เดิมๆนะครับ บอดี้เดิมๆ สีเดิมๆนะครับ ย้ำนะครับ สติกเกอร์ยังครบทุกจุดนะครับ เพจเปิดครบนะครับ บอดงบอดี้เดิมนะครับ เรามาดูตรงตะเข็บรอยอาร์คนิดนึงนะครับแอดมินนะครับ อาร์คเดิมโรงงานสวยนะครับ เดิมโรงงานสวยๆ ตะคงตะเข็บสวย หัวนงหัวน็อตเดิมสวยๆนะครับ เช่นเดียวกับด้านขวาครับแอดมิน สวยนะครับ โอเค แอดมินก็เถิบไปนิดนึง เดี๋ยวอธิบายให้พี่ๆเขาฟังนิดนึงนะครับ รถคันนี้นะครับ พิเศษยังไง อันดับแรกเลยครับแอดมิน รถคันนี้เลขไมล์ใช้งานเพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ และข้อที่สองครับ รถคันนี้นะครับ แม็กโวกขอบทองนะครับ อันนี้วัยรุ่นชอบมากจริงๆ มาพร้อมยางซิ่งด้วยนะครับ และข้อที่สามครับท่อสูตรนะครับ จากสำนักนะครับ Back Speed นะครับ บายตาขายนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า สองพันสิบสี่ ToyotaVigo Champ Smart Cab สองจุดห้า ตัว E Prerunner นะครับ ภายในนะครับ อย่างที่แอดมินเห็นนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ เบาะเดิมนะครับ สวยนะครับ เบาะเดิมสวยโรงงานน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ เนื่องจากรถคันนี้เลขไมล์ใช้งานเพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ แอดมินดูตรงแดชบอร์ดตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าเลขไมล์ใช้งานตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เลขไมล์ตอนนี้นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ขยับถอยหลังมานิดนึงนะครับแอดมินพวงมาลัยจะมาพร้อม multifunction เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มาเดี๋ยวผม มาพร้อมนะครับ กระจกไฟฟ้าปรับพับไฟฟ้านะครับ และมีไฟตัดหมอกให้ท่านด้วยนะครับ เรียกว่าเรียกว่าภายในสวยมากนะครับ เดิมๆนะครับ พวงมาลัยเดิมนะครับ การใช้งานเจ้าของเดิมนั้นรักษาดีมากเลยนะครับ และที่สำคัญครับ แอร์เย็นเพลงเพราะตัวนี้นะครับสามารถเล่นจากตัว เอ ยู เอ็กซ์ จากตัว ยู เอส บี ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครที่กำลังมองหารถอะไรแบบนี้อยู่นะ ผมว่ารีบเลยนะครับ ไมล์สดจริงๆ รถบอดี้สดจริงๆ สีเดิมๆนะครับ ไมล์เพียง ห้าหมื่นสองพัน เท่านั้นเอง มาเดี๋ยวตัดภาพมาตรงที่แคปนิดนึงนะครับแอดมิน ให้พี่ๆเขาดูนิดนึง ภายในแคปนะครับ ให้อารมณ์ซิ่งมากๆเลยครับ ตัดกระดำกระแดงนะครับ สวยจริงๆ เครื่องมงเครื่องไม้มือใต้เบาะครบนะครับแอดมินครับ ตอนนี้เราอยู่ตอนหน้าของเจ้า สองพันสิบสี่ Toyota Vigo Champ Smart Cab สองจุดห้า ตัว E Prerunner นะครับ ภายในนะครับของห้องโดยสารเรายังคงให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาดทำไงก็ได้ให้รถคันนี้นะครับ เปรียบเสมือนกับรถป้ายแดงให้ออกมาได้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้กลุ่มลูกค้าของรถบ้านวิทยายานยานยานยนต์นั้น สบายใจและพึงพอใจมากที่สุดนะครับบังโคลนซ้ายนะครับ และบังโคลนขวาหัวนงหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดขยับนะครับ นั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ สีเดิมบอดี้เดิมอย่างที่เรียนไปนะครับคาหน้าเดิมนะครับ และตัววีโก้นะครับ จะมีตัวเลขอยู่ห้า digit อยู่นะครับ หรือ ห้า ตัวนะครับ ก็คืออาจจะเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 ให้ครบ ห้า ตัวนะครับแปลว่าคาหน้านี้เดิมนะครับ ฝากระโปรงฝากระโปรงนะครับเดิมนะครับ ยังมีสตรงสติกเกอร์ลายปั๊มของตัวโรงงานอยู่ครบนะครับ หัวนงหัวน็อตที่ฝากระโปรงไม่มีรอยถอดรอยขยับเช่นเดียวกันนะครับ รถคันนี้สวยจริง ๆ ครับ เรามาว่ากันถึงที่ราคากับเจ้า สองพันสิบสี่ Toyota Vigo Champ Smart Cab สองจุดห้า ตัว E Prerunner นะครับ ว่าราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาอยู่ในมือผมแล้วครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท ใช่แล้วครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท ผ่อน หก ปี ท่านจะผ่อนอยู่ราวๆที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ผ่อน หก ปี ท่านจะผ่อนอยู่ราวๆที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ออกรถที่นี่คุณได้อะไรบ้าง ข้อที่ หนึ่ง เลยนะครับ ฟรีดาวน์เนื่องจากรถคันนี้ยอดจัดเรียกได้ว่าสูงจริงๆเลยนะครับ ข้อที่สองครับฟรีประกันภัยนะครับ เมื่อออกรถคันนี้กับรถบ้านวิทยายานยนต์ของเรานะครับ ข้อที่สามครับฟรีดอกเบี้ยพิเศษเอาไปเลย และข้อที่สี่ครับฟรีบริการหลังการขายนานหนึ่งปี หมื่น โล ข้อที่ห้าครับฟรีบริการส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านและที่ทำงานเลยนะครับ และข้อสุดท้ายครับฟรีบริการฉุกเฉินจากบริษัท W Smart ให้ท่านนานหนึ่งปีไปเลยนะครับงั้นลูกค้าคนไหนนะครับ พี่ๆคนไหนอยากจะมาดูว่าพี่เบิ้มนะครับว่าพี่เบิ้มเขาสวยยังไง พี่เขาหล่อพี่เขาดุยังไงนะครับ เรียนเชิญเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube Channel นะครับ หรือจะ ไลน์ แอดเราก็มีนะครับ หรือจะติดต่อโทรมาหาผมโดยตรงก็ได้นะครับ ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปวิดีโอเลยนะครับ งั้นวันนี้ผมขอฝากพี่เบิ้มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับกลับลาไปก่อนครับกับรถบ้านวิทยายานยนต์รถบ้านเจ้าของขายเองการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับกราบสวัสดีครับ